สวัสดีครับนินจามาแล้วนี่ มาเลยชุดใหม่นะครับ n-bt02-2 ซึ่งจากคลิปที่แล้วเราได้รีวิว-1ไปแล้วครับ มี Dragon Danger Magic นะครับ คลิปนี้เรามาดูกันต่อนะครับ เป็น Cyber Ninja Squad ชุด-2กันต่อนะครับ นี่ชุดนี้ก็จะมาเต็มไปด้วยคาตานะเวิลด์แล้วก็จะมี generic ผสมมา บางส่วน
กับการ์ดรีบี
น่มีการรีบีมาด้วยนะครับนะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ กล่องนี้นะครับ150 บาทเท่านั้น มีจำหน่ายแล้วทั้งที่หน้าร้านและช่องทางออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะที่ Shopee ครับเรามีไลฟ์นะครับแจกโค้ดลด 50% นะครับ อย่าลืมนะครับไปดูไลฟ์ไปกดโค้ดแล้วไปช็อปกันได้นะครับที่ Shopee นะครับ อ่ะดูกันเลยดีกว่านินจามาแล้วฟิวนี่เริ่มที่ตัวแรกเลยมา
ตัวแรก นะครับ Nanomachine นินจาซึกิคังงิ บัดดี้กิฟ มีบัดดี้กิฟนะครับ Nanomachine Body Replacement หากการ์ดนี้จะถูกทำลาย เราสามารถทิ้งการ์ดที่ไม่ใช่การ์ด monster หนึ่งใบบนมือ หากทำการ์ดนี้ยังคงอยู่บนสนาม ขอนไม้
เขาเรียกว่าขอนไม้ใช่ป่ะขอนไม้แปลงร่าง
ขอนไม้ชาขอนไม้
ใช่ขอนไม้
แนวมุกอะไรกันจะได้มุกจะได้มุก
มุกอะไร มาโอ้ยลืมบอกเลยมันเป็นไซส์หนึ่งนะเป็นตัวมันอยู่หน้ากล่องเลยเป็นฟอยล์นี่ ให้ดูความสวยของฟอยล์ก่อน มีฟอยล์แบบเป็นคล้ายๆกระดองเต่านี่หว่า ชูไปเลย ตัวต่อไป
นินจาจอมพลังฟูมะโคทาโร่
ฟูมาโคทาโร่เลยนะ
เป็นไซส์3นะครับ
เฮ้ยมันจอมพลังจริงด้วยดูกล้ามมันแน่นมากเลยมาดู skill ดีกว่า
call cost จ่าย2 gauge และ soul charge หนึ่งใบ มี move double attack และ soul guard นะครับ
skill อย่างเยอะเลย
นี่แยกลิ้นยังมีอยู่
ไซส์3 6,000 2 คีมี defense 5,000
คุณจีโปรีบไปกดแยกลิงก์ยังมีอยู่นะคะ
ต่อไป นินจาจอมทำลาย
ทึน
Slashing
ใช้โค้ดลดด้วย
Ashura
โอ้โห
ไซส์3 Ability Name per turn Act Ninja Art Ashura Blast เราสามารถจ่าย1 life และทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ หากทำทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง
ควรจะเอาวิอ๋อพิธีเนมเปิดเธอเหรอทีเดียวมือก็เกลี้ยงแล้ว
ใช่
แยกลิงก์ตอนนี้
ไม่เราก็ทิ้งมือแล้วทำไมพี่เกมทำไมเลย
<laughs>
อ๋อเผื่อฝั่งตรงข้ามมี soul guard ยังไงเออ
อ๋อ
call cost ไอ้ตุ้ย
ต่อไปครับเดี๋ยวนะ
ตัวต่อไปทะยานฟ้ากาลิโอ
อันนี้เป็นอ้าวนักรบกะโหลก
ไซส์3
เป็นดราก้อนด้วยวะ
call cost จ่าย2 gauge และนำนักรบกะโหลกไม่เกินหนึ่งใบหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้มี soul guard penetrate นะครับ
ตี 8,000 2 คีนักรบกะโหลก ในชุดนี้ก็จะมีนะ นินจากับนักรบกะโหลกนะครับ นี่
ต่อไปพายุข้างกาลาโอกาโล
อย่างชอบเลยตอนนี้
กาโลกาโล
กาโร่กาโร่กาโร่อย่างเงี้ย <laughs> มาทำอะไรได้
ไซส์2นี่ once per turn act กาโล slash เราสามารถจ่าย1 gauge หากทำใน turn นี้การ์ดนี้ได้รับ double attack และ power บวก3,000 เมื่อจบ turn ทำลายการ์ดนี้
เหมือนพุ่งชนเลยนะ
พุ่งชนพุ่งชน
<laughs> ถึงตัวตายเฮ้ยแต่ดูแล้วมัน double ได้เพิ่มพลังด้วยเจ๋งว่ะ
ต่อไป
ต่อไป
สบันพริบตายาไมฮิยาไมเฮเบเฮบิ
นี่ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มผมยาวนักรบกะโหลกอีกแล้ว
เวน เว
Venomous Strike
โน เวโนมัสไรเมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าหากทำลายได้ heal 1หน่วย
เฮ้ย
เมื่อจบ turn เราทำลายการ์ดนี้
อีกแล้วอ่ะ จบ turn มีเทคตายตอนจบ
จบ turn
turn อีกแล้ว
จบ turn ลาก่อย
นักรบกะโหลก
ต่อไป
กะโหลก
ไซเบอร์โอมิจิเซเมไซส์2 Ability Name for Turn Act
มีแค่ไลฟ์มีให้
Act
อิเล็กตรอนไดตี้
Electron Brightly เราสามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนมือ มาวางบนสภาพคว่ำการ์ดนั้นนับว่าเป็น monster size 1นินจาลม power 6,000 defense 6,000 และ critical 2
เสกนะ
เสกเสกเพื่อนเอ้ยคุ้นๆนะเสก
ฮะ
คุ้นๆนะเสก
เหรอ
เหมือนมันสักตัว
<laughs> เหมือนเรียกโทเค็น นี่เป็นจอมเวทเป็นนินจาแล้วก็เป็นลมด้วย <laughs> ไม่ใช่เป็นลมนี่ไม่ได้เป็น แค่มีคุณสมบัติ <laughs> ไม่ได้เป็นลมโอเคต่อไป
ต่อไปนินจามายาคาชินโคจิ
เฮ้ย
ไซส์2 call cost จ่าย1 gauge
โหดไหม
skill
โหดไหมมันต้องเอามาเสริม
Clairvoyance
ต้องเอามาเสริม
อ่านยากยังไง
เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดทุกใบบนมือคู่แข่ง คู่แข่งไม่สามารถ link attack ใส่การ์ดนี้ได้ โอ้
ไซส์สอง
เฟี้ยวเนี่ยดูการ์ดทุกใบบนมือ
<laughs> ชอบอ่ะ
ขอดูมือเธอหน่อย
ลงกระแสจริงๆ
คนเล่น
ต่อไปเฮ้ย
ต่อไปนินจาพเนจรโทบิคาโตะ
เดี๋ยวนะไปลักไปหิ้วอะไรมาด้วยเนี่ยหิ้วหนีบข้างมา
ไซส์2เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีเราสามารถนำ monster ไฟหนึ่งใบบนสนามเรากลับขึ้นมือหากนำขึ้นมือเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
โหไม่ใจเลยว่ะต้องทิ้งมือด้วย <laughs> นึกว่าขึ้นมือนี่เหมาะเลย
ต่อไปดาบพยัคฆ์คูเรนเอ็นบุ ไซส์2หากการ์ดนี้ถูกนำลงจาก ความ นำลง drop จากความสามารถของการ์ดเราใช้ในช่วง Attack Phase heal 1หน่วย
อืม
เล่นกับอะไรนะ
นักรบกะโหลกหัวไฟไฟลุกพึบเลย อ่าต่อไป
ต่อไปนินจานักซิ่งจิระยะ
เดี๋ยวนะนักซิ่งอ๋อมันมีนี่รถของเล่น <laughs> เอ้ยโอเค
ไซส์2มี move นะครับ
มี move อ๋อนึกว่ามี skill แล้วนะมี move ไซส์สอง จิระยะ
ช้า
ต่อไป
ต่อไปปีศาจสิงใจ
นี่
ยามิกิสึเนะ ไซส์หนึ่งมี buddy gift call cost จ่าย1 gauge True Darkness เมื่อ
เอาลดความ
นักรบกะโหลกของเราสร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่ง เราสามารถนำการ์ดนั้นลงช่อง
เราเพิ่มเปอร์เซ็นต์
drop หากทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ นี่
นี่ของนักรบกะโหลก
ก่ อนเพื่อนตายเราจั่วก่อน
ดีนะเป็น True Darkness ไม่ใช่ True Love Blue Darkness
ไม่นี่เด็กดูเยอะเดี๋ยว
<laughs>
มีผ้ากันด้วยนะ
มา
อิเล็กตรอนนินจาชิเดน
เคยเท่ว่ะ
ไซส์หนึ่ง
ไซ
Ability Name for Turn Act Cyber
Analysis
Analysis เราสามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบบนมือและจ่าย1 gauge หากทำจั่วการ์ดสองใบ
ตัวฟาร์มมาแล้ว ดีนะเขาทำเป็น ability neighbor
โจมัน
งั้นโจรมันเลยเนี่ย
ต่อไป
ต่อไปครับ
ดาบโลหิต คิเมนไซ ไซส์หนึ่งเมื่อจบ turn เราทำลายการ์ดนี้
ดู หน้า
มี penetrate นะครับ
มี penetrate ไซส์หนึ่งขี้เท่าไหร่ขี้สอง
นิดหน่อย
ตี4,000ป้องกัน1,000เอาป้องกันไม่ต้องหรอกเพราะในการถูกทำลายกัน <laughs> ตอนจบ turn อยู่ดี
บัดดี้ไฟท์จะมีกล่องรี
ต่อไป
ครับ แบบพวก
นินจาความเร็วสูง
เฮ้ยเท่
ชิ้น
ฮายาเตะ
พี่ไม่รู้เลย ครับไม่ทราบ
Ability Name ไซส์หนึ่ง Ability Name for Turn Speed Out
คุณครับเป็นพี่ไม่รู้
เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากความสามารถของนินจาของเราสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งหนึ่ง
รู้กฎสงคราม
life
ดีนะ
แล้วก็มี move
มี ability ในเปิดมันยิง งั้นเดี๋ยวมียิงซ้ำกันนะครับ
ต่อไป
ต่อไป
ผ่าสมุทรอิลุกะมารุไซส์หนึ่ง เป็นวานิลานะครับ
ว่าเอา
ตี3,000 shield
ชนะ
เอ้า
2,000
ก็บอกแล้วว่านี่ร้านเรากำลังหาอยู่
วานิลาไง
ไซส์หนึ่ง
แย่เลย
ไซส์หนึ่ง ต่อไป
ต่อไป กำแพงเหล็ก คิ คูบิคิริคานิ
คูบิคิริคานิ
เขียนคันคีมาเถอะอ่านยากเกิน
ไม่อ๋อนึกว่าวันนี้ลามี move
หนึ่งไซส์หนึ่งนะครับ
มันเป็นปูไงมันขามันกลางได้แล้วก็ move ซ้ายขวา
เดินตรงไม่ได้
เดินตรงไม่ได้ move ได้
ปืนไปก่อน
ต่อไป
ต่อไป นินจาเลนกายคิริงาคุเรไซโซ
โอ้โหชื่อเท่
ไซส์หนึ่งเป็นวานิลานะครับ
โอเคไปเลย ดูความเท่ไปก่อน
ไปก่อนครับ
<laughs> พ่อหนุ่มไปกัน
ต่อไป โฮเล็กคาบุโตะคุมะ
โอ้ยเท่ว่ะ
ไซส์หนึ่งเคาน์เตอร์ Ability Name for Turn Act
Barrier Warriors
วาเรียวอลเลอร์เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้จากบนสนามเราลงช่อง drop หากทำยกเลิกการโจมตี
เผากันเพื่อเรียนสกีก็ต้อง
เฮ้ย
แล้วทำไมเป็น Act
เอองง
เดี๋ยวนะ
อีกแล้วนะแต่
เกนเน
แต่ skill ถือว่าดีนะ
skill ดีแต่ขัดใจตรง act
<laughs> ต่อไปครับอุ้ย
ต่อไป พระนักรบก่อเหล็กเบงเก้
อ๋อ
มี penetrate
โอ้โหเบงเคมาโอ้โห เบงเคขี่หุ่นมาเลย
คัสเซอร์หมดแล้วต่อไปเวทมนต์ วิชาระเบิดสู่นรกภูมิ เป็นการ set cast cost จ่าย1 gauge และเลือกการ์ด1ใบจากกองการ์ด จากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำจากนั้นสับของการ์ด
อืม
ต่อไปเมื่อ monster เข้าสู่สนามของคู่แข่งเราสามารถดูและแสดงการ์ดใน soul ของการ์ดนี้ หากการ์ดที่แสดงมีไซส์เดียวกับ monster ที่เข้าสู่สนามของคู่แข่งทำลายการ์ดนั้น สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง2 life และทำลายการ์ดนี้
เฮ้ยนี่มันการ์ดกับดักทำงานนี่ <laughs> เฮ้ยเราก็เล่นดักเลยคู่ต่อสู้เขาเล่นไซส์อะไรอ่ะ
นี่มัน ของหมอบการ์ด2ใบโอเค
บอกไปเนี่ยนะ
ค่ายโคนามิปะนี่
เออเฮ้ยพูดข้ามข้างนะไม่ใช่หรอ
ไม่
<laughs> มา
ร้อนทุกวันละ ต่อไปคันชองวาลี เคาน์เตอร์ การ์ด name for turn ชาร์จ3 gauge โอ้ชาร์จเยอะยัง
โอ้โห
เมจิกคิดซ้ายเลยอย่างนี้
ดึงดีเลยให้การ์ดในเปิดเทิร์น
ต่อไปตำนานนินจา เซต Ability name for turn X ตำราวิชานินจาเราสามารถจ่าย1 life แนะนำการ์ดวิชานินจา1ใบบนมือของเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ในสภาพคว่ำหากทำจั่วการ์ด1ใบ skill ต่อไปเราสามารถดูการ์ดใน soul ของการ์ดนี้และร่ายวิชานินจาจาก soul ของการ์ดนี้โดยจ่าย cast cost
คุณซีโฟกับคุณถ้า
ต่อไปครับผม
ต่อไปทางกลับสู่ยมโลก
โอ้โหชื่อการ์ดมันยอดจริง
เซต one พอ one set
วันเซตเซตได้ใบเดียว
เราสามารถเซตการ์ดนี้ได้แค่1ใบ
เอาไลฟ์ก็ได้แต่ต้อง
Once per turn act เราสามารถจ่าย1 life หากทำ call monster นักรบกะโหลกหนึ่งใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจากช่อง drop เราโดยไม่ต้องจ่าย call cost
เฮ้ยเอาถูกละ
ต่อไป วิชาวางระเบิด
เฮ้ย
จ่าย2 gauge ทำลาย item 1ใบบนสนามคู่แข่ง
ไอ้นู่นน่ะเหมาะกับวางระเบิดมากกว่าไอ้เนี่ย มันเหมือนเอาระเบิดไปเคว้งใส่ <laughs> ทำลายเลย ใช้ปุ๊บตูมปั๊บ
นี่ไงก็ระเบิดเนี่ย
อ่า
ลิงก์ Discord นะคะ
แต่ว่ามันเป็นระเบิดเวลา
ต่อไป วิชาแทนกายร่ายการ์ดนี้ได้ระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งเคาน์เตอร์หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตี
ก็เวลาเจอคาตานะก็พยายามลิงก์ตีมันนะครับเดี๋ยว <laughs> มันจะกันไม่ได้
ต่อไปวิชานินจาลูกบอลเหล็ก
เฮ้ย
เคาน์เตอร์ เลือกนินจาที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบบนสนาม monster ได้รับ power บวก3,000 defense บวก3,000และ counter attack จนจบการต่อสู้
ปั๊มพลังติดเคาน์เตอร์ให้
ต่อไป ดาวกระจายกลางเขตดาวตกพิฆาตขวา
คาดขวาด้วยนะ
ร่ายการ์ดนี้ในเมื่อคู่แข่งสั่ง monster โจมตี monster ในช่องขวาเรา
อ๋อ
cast cost จ่าย1 gauge counter ยกเลิกการโจมตีนั้นและทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่ง
โอ้โห แรงว่ะ
อย่าตีช่องขวาเขานะครับ พยายามไล่อะไรก็ได้ทำลายมันถ้าอย่าหาตี
เรา อย่าไปหาตี ต่อไปครับ
ต่อไปดาวกระจายพายุสลาตันพิฆาตซ้าย
นั่นแน่มันมีทั้งขวาทั้งซ้ายเลยวะ
ร่ายการ์ดนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี monster ในช่องซ้ายเรา
อ่า
cast cost จ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีนั้นและทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่ง
เอาละทีนี้มันมีซ้ายมีขวา โอ้โห
ช่วย
เย้
นินจานินจา
มันมีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ
อย่ายุ่งซ้ายขวาเขาง่ายๆต่อไปขบวนอสูรระบำดาบจันสีเงิน
มีพี่คาดกลางไหม อ๋อมีพี่คาดกลางนะ
รายการนี้ในเมื่อ monster ของเราถูกทำลายเคาน์เตอร์ เรา ทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่ง
โอ้โหฆ่าเราได้แต่หยาบไม่ได้แล้วฆ่า
นี่ไงไล่ได้ตอนเขาตีตัวแรกไงแล้วเขามีอีกตัวเราทำลายตัวที่ stand อยู่ ชั่วมาก
ต่อไปครับ
ต่อไปขบวนอสูรแห่งเอ้ยขบวนอสูรเพลิงอสรพิษม่วง
โอ้ย
รายการนี้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งเคาน์เตอร์ เรียกนักรบกะโหลกที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบบนสนามใน turn นี้ครั้งที่ ต่อที่
ครั้งต่อไปที่
monster นั้น จะถูกทำลายจากการโจมตี การ์ดนั้นจะยังคงอยู่ ในสนามและได้รับ power บวก3,000 และ counter attack
นี่มีเสริมนักรบจันโล
ไม่ มันต้องบวก defense ดิ ใช่ไหม
คุณครูก็ยังเรียนภาษา
จริงๆอ่ะ
ไม่มันบอกว่ามันได้รับ counter attack ใช่ไหม
counter attack นั้นไง
เอา power ไปคิดป่ะ
มันเอา defense ไม่หรอปกติอะ
เอาละ counter attack ต้องไปดู text แล้ว
เออมันเอาถึงเราเป็นว่าเรายังไม่เคลียร์มาก
เดี๋ยวนะเราหาคำตอบมาให้เราดู skill กันก่อน
ต่อไปขบวนอสูรซากุระโปรยปลาย รายการนี้ในเมื่อคู่แข่งร่ายเวทมนต์และในช่อง drop เรามีนักรบกะโหลกอยู่ cast cost จ่าย2 life counter การ์ดเดียวพอ turn ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายตัดมีดนี่หว่า
ใช่แล้ว ดีนะ ไม่งั้นเมื่อก่อนนี้มันตัดกันได้กระจายนะดีนะ
จ่ายเลือดอะก็ ไม่จริงต้องจ่าย gauge อะเปลืองมาก
ต่อไปครับผม
ต่อไป ขบวนอสูรกระจกน้ำแข็งต้องสาป รายการนี้ในเมื่อคู่แข่งสั่ง monster โจมตี monster ในช่องกลางเรา cast cost จ่าย1 gauge หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้นและหาก monster ที่ถูกยกเลิกการโจมตีนั้นมีไซส์2หรือต่ำกว่าทำลาย monster นั้น
มังกรทรงกลม
มันเอาทุกช่องเลย <laughs> มันเอาทุกช่อง
มาแล้วมันมาแล้ว
ไหมครับ
มันเอาทุกช่องเลย
โอ้ย
ว่า
เดี๋ยวเรา พักมาอ่านนี้นิดนึงนะครับ เรื่อง counter attack ก่อนที่จะเลยกันไปไกล บอกว่า เอ้ย หน้าด้านนี้โอเค counter attack บอกว่า ถ้าการ์ดที่มีความสามารถนี้ยังอยู่ในสนามหลังจบการถูกโจมตี หาก monster ที่โจมตีเข้ามามี defense ต่ำกว่าหรือเท่ากับ power ของ monster นี้ทำลาย monster นั้น นี่ตามที่ คำศัพท์เขาอธิบายไว้นะครับ
นะ
นะครับ โอเค แล้วก็ไปกันต่อ
ต่อไปเป็น
เดี๋ยวนะ ขอขยับนิดนึง โอเค
ต่อไป item
เดี๋ยวนะ
ดาบแห่งไตล่า
แต่ดาบสวยจังเลย
ดาบแห่งใต้ล่ามิคาสกิ มุเนจิกะ เมื่อจบ turn ของเราสามารถทิ้งมือการ์ดบนมือ ทิ้งมือการ์ดบนมือเราหนึ่งใบหากไม่ทิ้งทำลายการ์ดนี้
โอเค อ้าว
มี penetrate ครับ
ทำลายตัวเองด้วย ถ้าไม่ทิ้งมือ นี่มัน
อัน เสียให้สับสนเหมือนกัน
อะไรฝ่ามือเยอะๆยังไงจบเธอต้องทิ้งอยู่ดี
ต่อไปดาบนินจา คุโรกากิ เป็น item วานิลานะครับ
5,000 2 คิ เอ๊ะ แป๊บนะ
3,200ครีซี่
เออ 3,000 2 คิ เบากว่า เบากว่า มูเนจิกะเอา 5,000
ก็มี skill ครับ ต่อไป
โอ้มี skill ด้วย
ไม่ตาย
แป๊บ ไม้ตายมาต้อง นี่
กระบวนท่าลับ ทลายดวงดาว
โอ้โห ชื่อท่า
สามารถไล่การ์ดนี้จาก soul ของกระบวนท่าลับค่ายกลสังหารเท่านั้น
โห
cast cost จ่าย3 gauge counter เมื่อคู่แข่งร่ายการ์ดเวทมนต์ยกเลิกการ์ดเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายและสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง3 life การ์ดนี้ถูกยกเลิกความสามารถ การ์ดที่ถูกยกเลิกความสามารถ ของการ์ดไม่ส่งผลและนำการ์ดนั้นลงช่อง drop
เฮ้ยฟันเนี่ย
ตัดเวทตัดเวท
ตัดเวท
ตัดเวทบวกยิง
ตัดด้วยดาบ
ต่อไป ขบวนอสูรโลหิตไหลหลัง
โอ้โห
ในการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมี4 life หรือต่ำกว่าและคู่แข่งมีการ์ดบนมือ2ใบหรือต่ำกว่า
อือหือ
cast cost จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง4 life โอ้ประหยัดนะ
แต่ ประหยัดแต่เงื่อนไขอาจจะเงื่อนไขจะต้องเลือดต้องมือด้วยนะ นี่คือเราต้องทำให้คู่แข่งกับสภาพ กระอักกระอ่วน
ตีมอนครับ
สะบักสะบอมก่อนนะครับ
ต่อไปกระบวนท่าลับค่ายกลสังหาร
นี่ไง
ครับเป็นเซต cast cost เลือกการ์ดหนึ่งใบจากบนมือกองการ์ดหรือช่อง drop ของเรา เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำหากคุณเลือกจากกองการ์ดสับของการ์ด เราสามารถดูการ์ดใน soul ของการ์ดนี้และร่ายกระบวนท่าลับจาก soul ของการ์ดนี้โดยจ่าย cast cost
อืม ไว้เสร็จ
ต่อไป กระบวนท่าลับ เขี้ยวจันทรา
โอ้โห
สามารถไล่การ์ดนี้จาก soul ของกระบวนท่าลับค่ายกลสังหารเท่านั้น cast cost จ่าย3 gauge เมื่อคู่แข่งร่ายการ์ดไม้ตายยกเลิกการ์ดไม้ตายที่คู่แข่งกำลังร่าย และสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง3 life
เย็ด โอ้ มีส่วนอะไรตายอ่ะโอ้ยเอาแล้วคาตานะอุ้ยแจ่มว่ะแจ่มว่ะ มาอีกมาอีกอ่ะต่อไป
กระบวนท่าลับดาวตก
เท่ที่เป่งเลย
สามารถไล่การ์ดนี้จาก soul ของกระบวนท่าลับค่ายกลสังหารเท่านั้น cast cost จ่าย3 gauge counter เมื่อคู่แข่งสั่ง item โจมตีใส่เราทำลาย item หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง และสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง3 life
อือหือ
มีทุกดอก
สวนทุกดอก สวนทุกบอกแล้วบอกว่าค่ายกลสังหารนะ
ต่อไป
ก็ เต็มที่เลย
นี่มี flag
40 ใบ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเราเอามาให้หมดก่อน มี flag มี flag มี flag มาสิ
อ๋อในกล่องเขาแฝกมา
มี flag ให้นะครับ
ใครนี่ คาตานะมาเลยครับอ่ะ
แล้วก็ buddy
ต่อไป จิงจอกอ๋อให้มาทั้ง2ขีดเลยเนี่ยตัวนี้ นักสะสมนักคิซึเนะนะครับ
โอคอสจ่าย1 gauge เมื่อจบการต่อสู้ ที่การ์ดนี้โจมตีนำการ์ดนี้จากบนสนามลง drop หากเรามี 12 นักษัตริย์บนสนามเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อโอเค ดูให้อะไรมาอีก
ต่อไปเป็น buddy gift
วันนี้กิฟต์นะครับ
แม่ดู buddy gift ของคาตานะให้หมดเลย
วันนี้กิฟต์ของตอนนะตัวแรก
นาเมชีนินจาซึกิคังงิ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือด้วยความสามารถ buddy เรา heal 1หน่วย
อ๋อ
ไว้ในคู่คอม buddy นะครับ
บัดดี้กิฟต์ใบต่อไป
ต่อไป buddy gift ปีศาจสิงใจยามิกิสึเนะ จ่าย1 gauge และทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบคอนโลกกะโหลก1ใบจาก drop เราโดยจ่าย call cost
อืม
ทำไมเราต้องจ่าย gauge แล้วในเมื่อ
เหมือนเป็นเวทมนต์เรียกพวก
เพื่อแต่เราต้องจ่าย gauge แล้วอะ
โอ้ย ต้องจ่ายค่าจ่ายตอนใช้แล้วก็
จ่าย แล้วทิ้งมือด้วยนะ
โหยจุกจุก
ต่อไปเป็น Generic
เจเนริกเจเนริกชุดนี้
ต่อไป Ultimate Buddy
อืม
cast cost จ่าย1 life นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul buddy monster เรา บนสนามของเราตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ของ buddy เราการ์ดนั้นได้รับ power บวก5,000
บวกเยอะอยู่นะ ถือว่าบวกเยอะอยู่นะโอ้โห
บวก1,000เดียวเราไม่ชอบเราต้องบวก 500
อันนี้เคยเห็นมีคนบอกว่าเอาไปเล่นกับมะนาวด้วย
ก็ได้
ไปเสริม
คนนั้นเป็นคนใส่แว่นใช่ไหมครับ
<laughs> ต่อไปครับผม
ต่อไปแกมบิด
แกมบิดของ นิวไดครับ
cast cost จ่าย1 life การ์ดในพอ turn นำ monster หนึ่งใบ monster หนึ่งใบในสนามเรากลับขึ้นมือ
การเองเปิดเทอมนะจ๊ะดูกันดีๆ
ต่อไป Cast Crattering
คัสทอลิงโอ้คัสทอลิง
ร่ายการ์ดนี้ได้ระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่ง cast cost จ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตี หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack
นี่เล่นกับคาตานะนี่มีทั้งกันลิงก์ไว้กัน
ต่อไป ไอเทม
ธนูปักเข่า
Burning Blow
Burning Bow ธนูปักเข่า
อีคิคอร์สจ่าย1 gauge และ1 life หากเรามีมัน บัดดี้บนสนามเราสามารถสั่งการ์ดนี้โจมตีได้แม้เราจะมี monster ในช่องกลางและการ์ดนี้รับ power บวก1,000
ยิงข้ามหัว
ก็เป็นธนูเนาะ
ต่อไปจะเป็นการ์ดรีบีนะครับ
ขบวนอสูรพิธีลาวิญญาณรีบี
โอ้โห
cast cost ทำลาย monster นักรบกระโหลกบนสนามเรา2ใบ เคาน์เตอร์การ์ด name for turn จั่วการ์ด2ใบและ หากในช่อง drop เรามีนักรบกระโหลกหรือขบวนอสูร5ใบหรือมากกว่าจั่ว1ใบ
ที่ลาวิญญาณแล้วก็ฟาร์มคืนนะ
ตามได้ทั้ง3ใบ
ตัวต่อไป
ต่อไป Exit Star เอวิฮิไค รีบี
นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นทั้ง
ส
แป๊บนึงนะ
ตาร์แอนเชน
เบอร์เทค <laughs> เขาจะ
ดากอนลอร์ด
โดยไอ้ดูถ้าดูตามขอบการ์ดเนี่ยมันจะเป็น Star Dragon World
แต่เขาเขียวให้ดากอนลอร์ดนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวต้องถามไทยวัดดี้นะครับ
ดากอนลอร์ดแอนเชนเวิร์
เป็นนี่ นี่ไงเขาว่าเป็น Neo Dragon เป็น Dragon Lord Ancient World
คอคอสจ่าย2 gauge จากนั้นนำการ์ด1ใบจาก drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้ เคาน์เตอร์ Ability Name for Turn Act Exit Star ระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่าย ดูใบบนสุดจากกองการ์ดเรา5ใบ call การ์ด monster จากที่ดูนั้นไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ดการ์ดที่ call ด้วยความสามารถนี้จะกลายเป็นไซตูดจนกว่าจะออกสนาม มี double attack กับ soulguard นะครับ เรียกเพื่อนไปกันได้
ก็แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นนี่ มาดูสุ่มหลังกล่องของชุดนี้ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็ นี่เราแกะมาแล้วนะครับจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับตัวแรกเลยก็คือ นี่
ที่
ปีศาจสิงใจยามิกิสเนะถ้าเกิดใครซื้อ4กล่องแล้วอยากเล่นสายนะเรากระโหลกก็ซื้อตัวนี้
ปีศาจเสียงใจ
สามารถกด
แบบแยกใบหรือว่าถ้าเกิดซื้อเป็นกล่องแล้วถ้าเกิดสุ่มได้ก็เอาไปใช้เป็นบัดดี้ได้นะครับ นี่ตัวต่อไปเป็น
ยังไงนะครับ
อิเล็กตรอนนินจาชิเดนนะ สวยนะ ความสวยนี่ ใครชอบฟอยล์ก็มีติดไว้แล้วก็ใบท้ายเป็น สุดเท่ของเรานะครับ
กระบวนท่าลับค่ายกลสังหาร
ค่ายกลสังหาร เสียดายอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะเทศ
มันไม่ให้บัดดี้มา
เนี่ยหมอเนี่ย <laughs> หมอเนี่ย
ทำไมเราทำไม
ถ้าอยากหาบัดดี้ต้องซื้อ 5กล่องซึ่ง
5กล่อง
เราก็ซัดไปแล้ว5กล่อง
สู้ๆนะครับคนที่จะทำนินจานะครับ
นินจาก็จบไปแล้วครับสำหรับ NBT 02-2 นี่เลยกล่องละ150 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้สามารถซื้อได้แล้วทุกช่องทางนะทั้งหน้าร้านแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับโดยเฉพาะที่ Shopee เรามีไลฟ์นะครับในไลฟ์เราก็จะมีโค้ด ส่วนลดนะครับต่างๆนะครับไป ดูไลฟ์กดโค้ดแล้วก็ช้อปปิ้งกันได้ เลือกได้ตามสบายหายห่วงนะครับอ๋อแนะนำว่าอ๋อโค้ดมันต้องใช้ สินค้าที่อยู่ในตะกร้านั้น ก็มีอะไรก็ทักในไลฟ์ได้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ขอลากันไปก่อนครับสำหรับ n-bt02-2 นะครับ ซึ่งอุดมไปด้วยคาตานะเวิลด์แล้วก็มี generic แล้วก็มีตัวรีบีมาให้ ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับ เล่นคาตานะได้ 2 สายเลยกล่องนี้นะครับ ทั้ง
ถ้าเข้าดิสจะเริ่มเลยพี่เชษไหม
นินจาและนักรบโอเค ไปเจอกันไว้เจอคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับ
พี่เชษต้องรอ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ
ต้อง
แล้วเจอกัน
พี่เชษ
คราวใหม่ครับ เอ้ย เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
เชษอะ